อืม อันนี้โอเค
กินได้ไงวะ
อันนี้กินอันนี้กินได้นี่กินได้นะ สวัสดีค่ะทุกคน M and M Channel นะคะ อี พี นี้เราจะมาทำมาม่าไอติมกันค่ะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่ามาม่าทุกยี่ห้อที่เราเอามาทำเนี่ยมันมีรสชาติที่อร่อยอยู่แล้วนะ แต่เราอยากรู้ว่าพอมาทำเป็นไอติมเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไง ถ้าอย่างนั้นเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ หนึ่ง มาม่ารสต้มยำกุ้ง สอง ควิกรสต้มยำกุ้ง สาม มาม่ารสหมูน้ำตก สี่ มาม่ารสเย็นตาโฟต้มยำหม้อไฟ ห้า ไวไวรสหมูสับต้มยำ หก ยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้ง ต่อไปเตรียมแป้นพิมพ์ใส่ไอติมมาใส่มาม่า แล้วก็เอามาม่ามาใส่ในแป้นพิมพ์ เอาไปแช่ตู้เย็น
Twenty-four hours later.
แล้วต่อไปทำอะไร
ก็เอามากินสิ
อ่ะทุกคนมาถึงเวลาลองแล้วล่ะมาม่าไอติมว่ามันจะกินได้ไหมแต่ผมขอบอกทุกคนไว้ก่อนเลยนะว่าจริงๆพวกผมอ่ะถ่ายกันไปแล้วรอบนึงแต่ว่าประเด็นคือไปกดเป็น time lapse ก็เลยต้องมาถ่ายกันใหม่อีกรอบนึงเจ้ามาม่าก็เลยเป็นสภาพนี้นะเห็นไหมโดนแทะไปแล้ว <laughs> ดูดิ
โอ้มันจะน่ากินไหมวะเนี่ย
คือแค่ถ่ายไปรอบแรกก็ไม่อยากกลับมากินอีกแล้วไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ไม่อร่อยแต่เป็นเพราะว่าปกติอะ texture ของไอติมอะมันจะเป็นครีมครีมไม่ว่าทำจากนมหรือน้ำผลไม้มันก็จะออกเปรี้ยวออกหวานแต่นี่มันคือแบบไอ้น้ำอะมันเค็มอย่างเดียวเลยแล้วคือด้วยความโชคร้ายนะเราก็คงต้องกินให้ดูอีกรอบนึงไม่ไม่พูดมากละเริ่มต้นที่รสแรกก็คือน้องอาจจะแหว่งแหว่งหน่อยนะถ้าเกิดเห็นไวๆรสต้มยำหมูสับอ่ะเดี๋ยวขอลองอืม
อืม
คือมันอร่อยนะตรงเส้นน่ะใช้ได้แต่เห็นน้ำที่อยู่รอบๆตัวเส้นไหม
อืม
ไอ้ตรงนั้นน่ะคือมันเป็นส่วนเค็ม ซึ่งอันนี้มันก็เออมันก็โอเคอะแต่ตอนกัดไปครั้งแรกคือผมกัดเป็นคำไงแล้วแบบได้ตรงน้ำด้วยคือแบบโคตรเค็มเลยอันนี้คือสิ่งที่ผมรับไม่ได้ที่สุดอันนี้คือมาม่ารสหมูน้ำตกคือเหมือนไม่อยากกินแล้วพูดจริงคือเหมือนไม่อยากกินแล้วพูดจริง
รสอะไร โอ้ยแต่มันน้องสีโค้งมันอร่อยป่ะ
เออสีมันน่ากินนะสีมันเหมือนโค้กเลยเนี่ย
ลองดิ
เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวลองลองเลย
มาก
ขอขอโทษนะครับคือมันไม่ไหวจริงรสชาติมันเหมือนหมูน้ำตกเลยแต่ตอนที่ดีดี้เขาต้มเนี่ยเขาต้มด้วยน้ำที่น้อยมากคือพอน้ำมันน้อยปุ๊บมาม่ามาใส่ในแป้นพิมพ์แล้วก็เทน้ำใส่ลงไปเนี่ยทำให้น้ำเค็มมากคือให้รีวิวรสชาติเหรอมันก็คือมาม่าหมูน้ำตกแค่เค็มขึ้น
โอ้
สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยสิบเท่าไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวส่วนรสต่อไปจะหวานแหววเหมือนรสสตรอเบอรี่นะโอ้โหสภาพน้อง <laughs> มันน่ากินตรงไหนวะเนี่ยดูดูสภาพเหมือนมาม่าข้างถนนแบบถ้าเกิดเปรียบให้ก็เหมือนมาม่าพเนจรอ่ะดู
อยู่ ปลายปลาย เอ้ย
แต่ว่าตอนนี้เป็นมาม่ารสเย็นตาโฟหม้อไฟ
เนี่ย <laughs> คืออะไร <laughs> คืออะไร
คือรสชาติก็นะโอเค
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหมเย็นตาโฟปะ
มันไม่เปรี้ยวอันนี้ก็เค็มเหมือนเดิมอ่ะอันนี้รสที่สี่นะครับมาม่าต้มยำเอาไปใกล้กล้องไม่ได้นะมันหยดแต่สีมันก็ไม่เปลี่ยน
มาม่าต้มยำซองเทา
ใช่ซองเทาไม่ใช่น้ำข้นนะคือผมไม่ไหวแล้วจริงๆผมขอเลียๆ
เฮ้ยน้ำน้ำเดี๋ยวขอน้ำไหม
อ่าเค็มเค็มเหมือนเดิมต่อให้โลกจะร้อนสักร้อยองศานะแล้วมีไอติมหกรสนี้ให้ผมกินนะผมจะบอกเลยกูไม่แดก
Oh my god!
อ่ะรสที่ห้านะครับเป็นยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งเราพยายามเอาต้มยำกุ้งมาทุกยี่ห้อนะส่วนนี้ก็
เสียงยูแผ่วแล้วนะ
แผ่วดิแม่งเค็มจนแบบ
ลิ้นชา
เออลิ้นกูมีอยู่ปะวะตอนเนี้ย
เฮ้ยลองอันนี้แล้วเดี๋ยวค่อยกินน้ำ เฮ้ยทำไมอ่ะ
จะเอาโลกมาทำปากกาแล้วเอาหน้าผาก คิดถึงแม่เฮ้ยเพลงนี้เป็นเพลงของแม่วะเออคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่
ไม่ใช่ใช่เหรอ อันสุดท้ายแล้ววะเนี่ย
อ่ะสุดท้ายแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวให้ดีดี้มาลองบ้างอันนี้เป็นควิกรสต้มยำกุ้งนะเดี๋ยวผมลองกัดเลยแล้วกันเอากัดตรงปลายๆหน่อยมันจะไม่เค็ม
อ่ะมามามา อืม เฮ้ยยังไงอ่ะมันยังไง
ถ้าเกิดทุกคนคิดว่าผมเวอร์ลองกลับไปทำที่บ้านนะครับ มาดีดี้ตาคุณละ
มาต่อกันเดี๋ยวดี้จะลอง อันแรกนะไวไวหมูสับต้มยำ อืมกินได้ ไม่โอเคเท่าไหร่ ไม่โอเคอันที่สองเลยนะไม่ไหวอันที่สองมาม่ารสหมูน้ำตกนะแต่ว่าดูสภาพการกัด อืม อันนี้โอเค
กินได้ไงวะ
อันนี้กินอันนี้กินได้นี่กินได้นะ
กินได้ก็แย่ละ
อันนี้คือมันเค็มก็จริงนะแต่ว่าเส้นโอเคเลยขนาดแช่เย็นอยู่อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยอันนี้ที่กินได้
อย่าไปเชื่อจริงๆ
ต่อมาอันนี้เย็นตาโฟอันนี้ก็กินเปรี้ยวมานะกินแล้วนะอันนี้ก็กินได้ อันนี้เปรี้ยวนะแต่ว่าเปรี้ยวเย็นตาโฟนึกออกปะมันคือเย็นตาโฟไงกินได้ก็โอเคก็โอเคอันนี้โอเค
ระวังต้องขายไตนะ
เออเค็มมา
ขายไตเสียไตดิ
อันนี้ควิกซองส้มเออต้มยำแหละอืมอืมถ้าคนชอบกินควิกจะรู้ว่า signature ควิกเป็นยังไงเนาะนึกออกไหมอืมก็น่าจะเปรี้ยวๆนิดนึงแหละ
น้ำคือปัจจัยสำคัญในการทำโปรเจกต์นี้นะครับ
อันนี้ไม่โอเคจริงๆโคตรไม่โอเคอันนี้อันต่อไปนะอันนี้ยำยำจัมโบ้เหมือนจางๆนิดนึงนะเดี๋ยวขอลองกัน อันนี้ก็กินได้แต่ว่ามันจืดอะเหมือนที่ใส่น้ำเยอะไปเว้ย
มันมีอันไหนจืดด้วยวะ
นี่อันนี้จืดอันนี้จืดคือแบบเห็นบ้านเนี่ยผงมันอยู่ตรงนี้อ่ะแล้วตรงเนี้ยเป็นน้ำใสๆคือดี้กัดตรงตรงน้ำอ่ะมันก็เลยจืดก็คือกลืนได้โอเคลงคอต่อไปอันสุดท้ายแล้วนะอันสุดท้ายนี่เป็นมาม่าซองเทาโอ้โหคือผงแบบไม่รู้เห็นไหมอ่ะผงแน่นอ่ะแน่นมากหัวกูจะล้านว่าว้าวจริง
กินเสร็จไปบวชชี
กูไม่ต้องโกนหัวอันนี้อืม อืม
แย่
อืมผงแน่นไปรับไม่ได้ ไม่โอเคว่ะแต่ว่านี่ชอบอันนี้นะมาม่ารสหมูอะไรวะหมูน้ำตกอ่ะเอออันเนี้ยอร่อยนะนี่ว่านี่ก็กินได้อีกนะ
เฮ้ยอย่าเลย
ใช่ไหม
เดี๋ยวต้องพาไปโรงพยาบาล
โอเคโอเคแก้เลี่ยนแก้เลี่ยนป้านงแป๊บนึงโอ้โหเต้าข้าวตรงนี้นะฝอยทองป้านง
ถ้าเกิดใครอยากลองทำไอติมมาม่ากินที่บ้านอย่าลืมเตรียมฝอยทองไว้แก้เลี่ยนนะ
จริง เออ ป้านงคือสุดที่รักของเราร่องรอยของน้องก็คือ
รอบแรกที่เราทำวิดีโอเนี่ยคือมันเลี่ยนมากเราก็ซัดกันไปเนี่ยจนเหลือแค่นี้แล้วเนี่ยรอบที่สอง
เดี๋ยวจะกินอีกไหม
เออกินอีกกินอีกเอามา
อ่ะอ่ะอ่ะอยู่เอาก่อนอืมอร่อยป้านง ป้านงอร่อยวะ
ไอติมอ่ะ
สรุปเลยนะคะวันนี้ไอติมมาม่าที่ให้รสนี้นะมาม่ารสหมูน้ำตกดีว่าโอเคอยู่นะรสชาติมันครบหมดเลยแบบได้เส้นได้น้ำเครื่องเครื่องปรุงในซองมันนะแล้วไอรสหมูน้ำตกอะชัดมากน้องโคของของดีนี่โอเคเลยแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปของเราอันนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะแล้วถ้าเพื่อนๆมีอะไรแบบแนะนำติชมก็คอมเมนต์ข้างล่างของช่องเราได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย